คลิปนี้เราขอพูดถึงคนที่เป็น hypersensitive person หรือว่าเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษมากกว่าคนทั่วไปสำหรับบางคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่อะจะกำลังร้องไห้อยู่ หรือรู้สึกอ่อนไหว จะไม่มั่นใจกับอะไรบางอย่างอยู่ในตอนนี้ เราเข้าใจทุกคนนะ เพราะเราก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน บางทีเราก็ไม่เข้าใจตัวเองนะว่าทำไมเราถึงร้องไห้กับเรื่องเนี้ย เพราะว่าคนประเภทพวกเราอะถ้ามันไม่ได้ร้องไห้ออกมา หรือว่าระบายอารมณ์ออกมาผ่านการร้องไห้อะมันจะรู้สึกเครียดอึดอัดมาก ๆ การร้องไห้มันไม่ใช่เรื่องผิดอะมันคือปฏิกิริยาของมนุษย์เวลาเจอเรื่องอะไรที่มันส่งผลกระทบต่ออารมณ์ ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราอะเหมือนหลายคนที่เขาไม่ใช่คนประเภทเนี้ยเขาจะไม่เข้าใจพวกเราเว้ยว่าแบบร้องไห้ทำไมอะทำไมต้องร้องไห้เรื่องแค่นี้เอง เอาจริงบางทีที่ร้องไห้เพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะอธิบายสิ่งสิ่งนั้นที่เรารู้สึกอยู่ยังไง มันเป็นการระบายออกมาผ่านน้ำตา มันอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้อะนี่ก็เลยอยากให้ใครที่เป็น hypersensitive person เหมือนเราอะไม่ว่าแกจะเจอเรื่องอะไรมา ถ้าแกไม่ไหว แกร้องไห้ออกมาก็ได้นะ ไปหาที่ร้องไห้เงียบๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ อย่างน้อยร้องไห้หรือระบายอารมณ์ออกมาที่มันได้รู้สึก release ไม่งั้นแกจะรู้สึกเครียด เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะเราต่อให้มันมีคนที่เขาแบบนิสัยไม่ได้เหมือนเรา แต่อย่างน้อยเขาก็มีคนที่เข้าใจเราที่เป็นแบบเนี้ย อย่างน้อยเพื่อนสนิท คนรู้จักครอบครัวอย่างน้อยมันมีคนเข้าใจที่แกเป็นแบบนี้อยู่เว้ย อยากมาพูดในคลิปเนี้ยเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีแกคนเดียวที่เป็นแบบนั้น มันมีหลายคนที่เป็นแบบนั้นเหมือนกับแก แต่แค่แกอาจจะไม่ได้เจอในชีวิตจริง อาจจะเจอในอินเทอร์เน็ตอย่างฉัน ก็ขอเป็นกำลังใจเป็น support ส่วนหนึ่งที่ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรมาขอให้ผ่านมันไปให้ได้เนาะ พยายามเสพหรือว่าเพลงอะไรที่มันมีความสุขเยอะๆ มันอาจจะช่วย heal อารมณ์ หรือว่าจิตใจแกได้ดีมากขึ้นเนาะ